สวัสดีครับสำหรับ Davinci หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนในเรื่องของการแก้ปัญหาเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ออกหรือว่าอ่ะเสียงออกแต่ว่าออกผิดที่อย่างตอนนี้นะครับที่ผมใส่หูฟังอยู่แต่ว่าเสียงมัน
ศัพท์เก่าหกปีแบบเครื่องนี้เนี่ย จริงๆแล้วโทรศัพท์เก่าหกปีแบบเครื่องนี้เนี่ย
เสียงมันออกลำโพงแบบนี้ส่วนวิธีแก้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนว่ามันจะไม่ใช่การเปลี่ยน Audio Output ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่ Davinci Resolve ตรงนี้แทนนะครับแล้วก็กดไปที่ Preferences จากนั้นนะครับไปที่ Video and Audio In and Out นะครับตรงนี้เลย ในส่วนของเสียงออกนะครับให้เรามาดูตรง Output Device ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่หูฟังนะครับแต่เสียงมันออกลำโพงเพราะว่าในส่วนของ Output Device ตรงนี้นะครับมันโดนเลือกเป็นลำโพงของโน้ตบุ๊กอยู่ก็ให้กดเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกเปลี่ยนเป็น Audio Output หรือว่าหูฟังอะไรที่เราต้องการจะเปลี่ยนได้เลยนะครับอย่างผมก็จะเป็น Headphone ตรงนี้นะครับจากนั้นก็กด Save ได้เลยครับในตอนนี้เนี่ย Minute Sharing ของพวกเรานะครับก็มีคอร์สสอนออนไลน์นะครับบนช่องทาง Skill Lane แล้วนะครับเป็นคอร์สแบบปูพื้นฐานเบื้องต้นเลยในการปั้นช่องแล้วก็ตัดต่อวิดีโอนะครับด้วยโปรแกรมอย่าง CapCut นั่นเองและที่สำคัญนะครับคอร์สนี้เนี่ยเรียนฟรีด้วยนะครับส่วนช่องทางลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ข้างใต้ description ของตัววิดีโอเลยนะครับ